ทุกวันนี้เราอยู่ในยุคที่ข้อมูลการลงทุนล้นโลก ยิ่งข้อมูลมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เราตัดสินใจลงทุนผิดพลาดมากเท่านั้น จะรู้ได้อย่างไรว่าข้อมูลไหนสำคัญต่อการลงทุนจริงๆ เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับ เพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ ใหม่ FORTUNER LEADER G+ Plus ความคุ้มค่าด้วยฟังก์ชันและระบบความปลอดภัยที่มากขึ้น พร้อมให้สัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับ ก่อนจะไปฟังกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo กันให้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เรื่องวันนี้ที่ผมอยากจะมาชวนทุกคนคุยเนี่ยผมว่าใครอยู่ในตลาดลงทุนนะครับกำลังหาข้อมูลสำหรับการลงทุนหาหุ้นหาโอกาสในการลงทุนก็ตามนะครับ ต้องรู้สึกเหมือนผมแน่ๆเลยครับ ก็คือรู้สึกว่า ข้อมูลมันเยอะไปหมดเลยครับทุกคนคือถ้าเกิดพูดแบบภาษาเทคนิคหน่อยเนี่ยผมรู้สึกว่าช่วงนี้มันเป็นยุคที่เรียกว่าข้อมูลล้นหรือว่า information overload มากนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ โบรกเองบลจ.เองทั้งไทยและต่างประเทศนะครับก็หันมาทำสื่อบนช่องทางออนไลน์ถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นโพสต์วิดีโอ short clip หรือว่าทำไลฟ์ในทุกเช้านี่คือแบบมี 3-4 ที่ไลฟ์พร้อมๆกันนะครับแล้วก็เราอยู่บนโลกออนไลน์เป็นส่วนใหญ่ครับดังนั้นทุกอย่างมันถึงกันเร็วมากข้อมูลจะถูก feed เข้ามานะครับแล้วก็ยังไม่นับว่าในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับโห influ การเงินเกิดขึ้นเยอะมากนะครับหลายท่านน่าติดตามมากเก่งมากยอมรับเลยนะครับและในฐานะผมเป็น influ การเงินอยู่ด้วยครับคนหนึ่งเนี่ยก็ติดตามพยายามติดตามทุกช่องทางหาไอเดียดูว่าตอนนี้ตลาดเขาคิดอะไรนะครับซึ่งผมลองมาจับความรู้สึกตัวเองแล้วก็นั่งคุยกับตัวเองดูนะครับว่าแล้วการที่เราติดตามเยอะขนาดนี้มันช่วยทำให้เราตัดสินใจในการลงทุนได้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับซึ่งบอกกับทุกคนตามตรงเลยครับว่าไม่เลยครับพอมานั่งจับความรู้สึกคุยกับตัวเองจริงๆเนี่ยผมจะรู้สึกว่าความรู้สึกหนึ่งที่เราพยายามนั่งอ่านพยายามโหลด information เข้าไปเรื่อยๆนะครับเป็นเพราะว่าเรา FOMO ครับทุกคนเรากลัวว่าเราจะตกรถทั้งโอกาสทำกำไรหรือว่าเฮ้ยของ position ที่เราถืออยู่ถือมาแล้วควร cut ควรขายหรือเปล่ามันอาจจะทำให้ขาดทุนกลับมาที่พอร์ตหรือเปล่านะครับซึ่งไอ้ FOMO เนี่ยแหละครับผมบอกทุกคนก่อนเลยว่าเป็นอะไรที่อันตรายสำหรับนักลงทุนมากๆนะครับซึ่งมันก็มีงานวิจัยเยอะมากครับมันจะทำให้เราทั้ง over trading แบบตัดสินใจยิ่งบ่อยก็จะยิ่งมีโอกาสพลาดนะครับหรือว่าบางทีเราอาจจะเกิดอาการที่เรียกว่า loss aversion นะครับก็คือกลัวขาดทุนมากกว่าปกติเลยเห็นอะไรก็กลัวไปหมดข่าวนู่นก็แย่ข่าวนู่นก็ไม่ดีนะครับโอกาสลงทุนก็หาไม่เจอนะครับหรือที่หนักกว่านั้นก็คือแบบตามกระแสสังคมไปเลยครับก็คือสังคมว่ายังไงเราตามว่าอย่างนั้นเลยช่วงภาวะที่ฟองสบู่มากๆหรือช่วงคริปโตบูมๆนะครับช่วงเวลาแบบนี้ครับเห็นใครโพสต์กำไรเห็นอะไรเราก็จะอยากตามถูกไหมครับแต่ก็อย่างที่เรารู้ครับว่าราคากับมูลค่าเนี่ยมันวิ่งไม่ได้ไปพร้อมกันหรอกครับหลายๆครั้งราคาก็วิ่งไปรอมูลค่าถ้าราคาวิ่งขึ้นไปแล้วมูลค่าตามไม่ได้จริงอย่างที่ตลาดคาดการณ์สุดท้ายราคาก็จะกลับมานะครับมันก็จะเกิดผลขาดทุนกลับมาอย่างมหาศาลเลยครับผมก็เลยรู้สึกว่าช่วงเวลานี้นะครับมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ใครมี information เยอะที่สุดได้เปรียบนะครับรวมถึงเรามี AI ด้วยเราใช้ AI กรองข้อมูลได้ หาข้อมูลได้ลึกมากขึ้นดังนั้นข้อมูลมันจะเยอะขึ้นตามความสามารถในการ search input ข้อมูลเข้ามานะเพราะว่าย้อนไปก่อนช่วงโควิดมันยังไม่ได้มี AI เป็นตัวเป็นตนขนาดนี้เนี่ยการหาข้อมูลเป็นเรื่องที่ยากใครมีข้อมูลเยอะผมว่าเป็นเรื่องได้เปรียบนะครับแต่ว่าพอมันมี AI ปุ๊บเนี่ยการที่เราจะเข้าใจหุ้นสักตัวหนึ่งสมัยนี้ครับไม่ได้ยากอย่างที่เป็นเหมือนมาเมื่อก่อนนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมาชวนทุกคนคิดชวนทุกคนหาตัวกรองแล้วกันนะครับว่าในฐานะที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ยเราจะอยู่ในตลาดลงทุนอย่างไรในยุคที่ information มัน overload มากๆนะครับซึ่งก่อนจะไปกันต่อเนี่ยผมอยากให้ทุกคนแบ่งแยกก่อนนะครับว่าการลงทุนถือลงทุนระยะยาวมองที่มูลค่าเล็งที่พื้นฐาน กับการเก็งกำไรหรือการ trading เนี่ยแยกกันนะครับทุกคน สำหรับคนที่เก็งกำไร trading เป็นนักเทรดเป็นเทรดเดอร์อยู่แล้วเนี่ย คลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้สื่อสารกับคนกลุ่มนี้แล้วกันนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยผมเชื่อว่าข่าวทุกอย่าง information ทุกอย่างมีผลต่อกราฟราคานะครับเพราะว่าบางคนนี่เล่นกราฟนาทีหนึ่ง15 นาที 5 นาทีมันสั้นมากครับ ต้องยอมรับครับว่าข้อมูลยิ่งเยอะมันยิ่งมีผลกับกราฟที่มากขึ้น ดังนั้นการใช้ข้อมูลเนี่ยผมว่ามันช่วยฝั่งซ้ายได้เยอะมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่เป็นลงทุนนะครับแบบ invest จริงๆ มองที่มูลค่าจริงๆเนี่ยฝั่งนี้แหละครับผมรู้สึกว่าจะต้องรู้จักกรองข้อมูลให้เยอะครับ อันไหนเป็น fact อันไหนเป็น opinion อันไหนเป็นสาระ อันไหนเป็น noise นะครับ ผมว่าต้องแยกเรื่องนี้ให้ชัดครับ เพราะว่าคนที่ลงทุนนะครับ ถ้าเอาลงทุนจริงๆ มองภาพกลางถึงยาว 5 ปี up 10 ปีบวกนะครับ เราจะดูที่มูลค่าครับ และถ้าเกิดมูลค่ามันสูงกว่า price สูงกว่าราคาเราถึงจะเข้าซื้อถูกไหมอันนี้คือหลักการง่ายๆในการดูพื้นฐานนะครับ วันนี้ผมเลยจะมาชวนคุยแล้วกันนะครับว่าสำหรับใครที่อยู่ฝั่งลงทุน ถือลงทุนระยะยาวๆ อะไรเป็นสาระอะไรเป็น noise บ้างสำหรับผมแล้วกันนะครับ ทีนี้มาดูที่ชุดข้อมูลที่มันจะเกิดขึ้นในระบบก่อนนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาผมรู้สึกว่าข้อมูลที่มันสามารถแบ่งได้เป็น 2 อย่างแน่ๆนะครับนั่นก็คือ facts กับ opinion นะครับ fact นี่คือเป็นข้อมูลเชิงที่เรียกว่างบการเงิน เป็นความสามารถในการทำกำไร เป็นตัวเลขเงินเฟ้อ เป็นอัตราดอกเบี้ย เป็นตัวเลขที่จับต้องได้เชิงปริมาณเลยนะครับ รวมถึงมันอาจจะมีเรื่องของความสามารถในการแข่งขันในระยะยาว เป็นโมเดลของธุรกิจ เป็นส่วนแบ่งตลาดหรือ comparative advantage ของหุ้นตัวนั้นนะครับ หรือว่าแนวโน้มของอุตสาหกรรมครับ อย่างอุตสาหกรรมหนึ่งตอนนี้ที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันนะครับ นั่นก็คืออสังหาริมทรัพย์นั่นเองครับ ในช่วง 30-40 ปีที่ผ่านมานะครับ เราอยู่ในเทรนด์ที่เรียกว่าประชากรขาขึ้น ทุกคนต้องการบ้าน ทุกคนต้องการที่อยู่อาศัยนะครับ เมืองก็ขยายขยายขยายถูกไหมแต่ปัจจุบันตอนนี้เราอยู่ในภาวะที่เรียกว่าประชากรลดนะครับทุกคน ดังนั้น ความต้องการในอสังหา มันจะลดลงนะเนี่ยเขาเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงอุตสาหกรรม เราก็ต้องมานั่งคิดแล้วครับว่าไอการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรต่ออุตสาหกรรมที่เรียกว่าอสังหาริมทรัพย์ที่เคยบูมมา 30 ปีบ้างเนี่ยผมรู้สึกว่าข้อมูลแบบนี้ครับเป็นข้อมูลที่เรียกว่า fact เป็นสาระที่เราควรเอาเข้ามา แล้วเอามากรองเอามาคิดวิเคราะห์ต่อยอดต่อเพื่อให้เกิดข้อมูลตัดสินใจในการลงทุนได้นะครับ หรือว่าถ้าจะพูดแบบตรงๆเลยก็คือถ้าเกิดใครลงทุนระยะกลางถึงยาวหน่อยเนี่ยข้อมูลระยะสั้นเนี่ยแทบจะไม่ต้องใส่ใจเลยก็ได้ครับทุกคน อย่างเช่น การลงทุนของกลุ่ม Bitcoin เนี่ยเขาจะพูดกันเสมอนะครับว่า Bitcoin มัน1 BTC เท่ากับ 1 BTC เสมอนะครับ Bitcoin ไม่เคยเปลี่ยนแต่สิ่งที่เปลี่ยนคือผู้คนที่เข้าออกตลาดมากกว่า Fundamental Bitcoin ไม่เคยเปลี่ยน มีแต่ดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ คนใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆ รายใหญ่เข้าใจมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ พื้นฐานมันแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ย การที่ราคามันสวิงลบ 30 ลบ 40%เนี่ย มันเป็นเรื่องของผู้คนเป็นข้อมูลระยะสั้น ไม่ใช่มูลค่าของ Bitcoin หลักการคิดมันจะประมาณนี้ครับทุกคนว่าถ้าข้อมูลที่เราได้รับมาเนี่ยมันเป็นสาระเป็น fact ที่มันส่งผลต่อการตัดสินใจลงทุนจริงๆเนี่ยอันเนี้ยครับให้เก็บเข้ามาแล้วเอามาคิดวิเคราะห์ แล้วหา position การลงทุนที่ตรงกับเราต่อไปนะครับแต่อีกด้านหนึ่งผมว่าที่สำคัญมากๆเลยที่ผมจะเรียกว่า noise เป็นเรื่องของ opinion พวกนี้ผมใช้ noise หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม้กระทั่งบทวิเคราะห์นะครับสำหรับผมอะบทวิเคราะห์ของโบรกต่างๆเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับมีข้อมูลเชิงลึกที่มากกว่าคนทั่วไปแบบเราหาเจอแน่นอน แต่ว่าก็ต้องยอมรับถ้า to be fair คุยกันจริงๆครับโบรกเขาก็อยากให้เราซื้อๆขายๆเขาจะได้ค่าธรรมเนียมมากขึ้น การที่นักลงทุนคนหนึ่งถือแล้วโฮไว้ยาวๆครับถ้าไม่ใช่กองทุนนะครับเป็นแบบเป็นหุ้นรายตัวอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยได้กำไรจากทางเราเท่าไหร่หรอกครับ ดังนั้นบทวิเคราะห์เนี่ยทุกคนไปอ่านทุกคนก็จะเห็นว่าเขาจะคาดการณ์ไตรมาสหน้า คาดการณ์6เดือนข้างหน้า ให้เป้าราคา 3 เดือน 6 เดือนข้างหน้า เพื่อให้เกิดการ trading นะครับดังนั้นสำหรับผมอะบทวิเคราะห์อ่านได้ครับทุกคนอ่านเอามาประกอบไอเดียประกอบการตัดสินใจหรือ confirm สิ่งที่เราคิดนะครับแต่ว่าไม่ได้อยากจะให้เอาบทวิเคราะห์เนี่ยเป็นการมองภาพแค่สั้นๆ 3-6 เดือนนะครับให้มองภาพที่มันยาวขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็นคอมเมนต์หรือว่า bias อยู่บนโซเชียลก็ได้ครับ เนื่องจากว่าทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้ ทุกคนสามารถเขียนได้นะครับ ทุกคนมักจะมี bias สำหรับการลงทุนเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะครับ คือถาม100คนผมว่าหน้าพอร์ตลงทุนอะไม่เหมือนกันหรอกครับ ถามว่าตอนนี้ทอง all time high จะ all time high อยู่ตรงนี้ครับ คนเห็นด้วยก็เยอะ คนไม่เห็นด้วยก็มีนะครับ ดังนั้นถามไปเนี่ยครับมันก็จะได้ข้อมูลที่ทั้ง 2 ด้านเสมอทั้งซื้อและขายนะครับดังนั้นผมรู้สึกว่าการที่เราตัดสินใจว่าซื้อหรือขายเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราให้น้ำหนักฝั่งไหนนะครับ ดังนั้นถ้าไปอยู่บนโลกโซเชียล bias ฝั่งไหนสักฝั่งหนึ่งเนี่ยมันมีข้อมูลทั้งสองด้านให้ทุกคนเสพนั่นแหละครับผมก็เลยรู้สึกว่าพวกคอมเมนต์หรือว่า bias บนโซเชียลเนี่ยอันนี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับไม่ได้เหมาะกับการที่จะเอามาเป็น factor ในการคิดคำนวณมากนัก แต่ว่าเอาเป็นจุดเอ๊ะก็ได้นะครับถ้าเกิดคนเริ่มพูดถึงเราก็กลับไปรีวิวของเก่าแล้วสักนิดนึงนะครับหรือว่าจะเป็นข่าวพาดหัว หรือจะเป็นการคาดการณ์จากสำนักไหนก็ตามนะครับสำหรับผมคือ noise ทั้งหมดนะครับมันไม่ใช่ fact มันไม่ใช่สาระนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการคาดการณ์เนี่ยเขาก็เอา input ต่างๆ มารวมกันเอา fact มายำรวมกัน ดังนั้นปลายทางนะครับแทบจะทุกโบรกทุกที่เลยครับก็มีถูกมีผิดเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าการที่เราสามารถเอาข้อมูลที่เป็น fact จริงๆเนี่ยแล้วมาวิเคราะห์แนวโน้มได้ และถ้ามันถูกนะครับเราจะได้ฝึกวิชาฝึกฝีมือด้วย แต่ถ้าเกิด เรามัวแต่เทรดตามการคาดการณ์เทรดตามเป้าราคา target price อย่างเงี้ยผมบอกเลยครับว่าพวกนี้คือ noise ที่ทำให้ทุกคนแบบจะเทรดเร็วขึ้น over trade มากขึ้น แล้วสุดท้ายปลายทางนะครับ ผมใช้คำว่าผมแทบไม่เจอใครที่เทรดตามเป้าหมายแบบนี้แล้วมันสำเร็จแล้วพอร์ตเติบโตอย่างมีนัยสำคัญได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะให้เปรียบเทียบแล้วยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพจริงๆนะครับสำหรับผมเนี่ยการลงทุนนะครับมันเหมือนกับการปลูกต้นไม้เลยครับทุกคนปลูกต้นไม้แล้วเราหวังผลของมันถูกไหมถ้าเราต้องการผลของมันเนี่ยพวกลมแดดฝนหรือว่าวัชพืชที่มันขึ้นพวกเนี่ยสำหรับผมมันคือ noise ที่มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการเติบโตโดยตรงอย่างมีนัยสำคัญนะครับแต่ถ้าเกิดสิ่งที่เราค้นพบก็คือรากเน่า ต้นไม้ติดเชื้อจริง ๆ จากแก่นเลยเกิดเป็นแบบต้นมันเป็นหมันมันออกผลไม่ได้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยครับ พวกนี้ผมว่าสำคัญมากกว่า แล้วก็ต้องตัดมันทิ้ง แล้วก็เริ่มต้นกับต้นใหม่น่าจะดีกว่านะครับดังนั้นพยายามคัดเลือกให้ได้ครับทุกคนว่าสำหรับทุกคนแล้วอะไรเป็น noise ที่มันไม่ผลกระทบต่อการลงทุน นอกจากทำให้ใจเรามันแบบไขว้เขวไปมานะครับพยายามตัดเรื่องเหล่านั้นทิ้งแล้วมองภาพยาวมากขึ้นครับจริงๆตลาดการลงทุนน่ะผมมีความรู้สึกอยู่มาประมาณแบบ10กว่าปีนะครับในเรื่องของภาวะการลงทุนจริงๆอ่ะใครมองยาวกว่าได้เปรียบกว่าจริงๆนะครับทุกคนเพราะว่าการลงทุนจริงๆถ้าถือยาวได้เลือกมาให้ถูกตัวเลือกหุ้นได้ถูกตัวเนี่ยและถือลงทุนระยะยาวนะครับโอกาสกำไรเนี่ยครับเยอะกว่าขาดทุนแน่นอน แต่ว่าสิ่งที่มันยากคือมันระยะยาวไงครับทุกคนมันต้องถือ 5 ปีถือ 10 ปี น้อยคนมากๆดีกว่าครับที่จะสามารถถือระยะยาวแบบนั้นได้ เพราะว่าขนาดอย่างปู่วอร์เรนเนี่ยนักลงทุนระดับโลกที่ได้รับการยอมรับเลยนะครับก็ยังบอกเลยนะครับว่าการลงทุนที่ simple และง่ายที่สุดและชนะคนแบบ 95% ของโลกนี้ได้ก็คือถือ Index Fund ถือ Passive Fund DCA ไปเรื่อยๆ บนหุ้นโลกหุ้นอเมริกาใดๆก็ได้ครับแล้วมันจะเติบโตตามค่าเฉลี่ย เพราะว่าไม่ใช่คนทุกคนครับที่สามารถลงทุนและชนะค่าเฉลี่ยได้ และการที่เราจะชนะค่าเฉลี่ยได้จริงๆนะครับมันต้องใช้เวลาในการศึกษาเข้ามา แล้วก็ใช้การอุทิศตัวมีประสบการณ์อดทนอย่างมีวินัยเนี่ยถึงจะชนะค่าเฉลี่ยของตลาดได้ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าคนในตลาดเนี่ย แต่ละคนนี่คืออาวุธพร้อมมือนะครับทั้งทุนสถาบันนักลงทุนรายใหญ่ ไม่นับ insider อีกต่างๆนะครับนักลงทุนรายย่อยแบบเราๆเนี่ยอย่าอคติเลยครับ อย่าคิดว่าเราเก่งกว่าตลาดเลยครับ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ถ้าจะแนะนำกับทุกคนเลยคือในยุค information overload แบบนี้ ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้พร้อมเข้ามาศึกษา ไม่ได้พร้อมติดตามจริงๆ รู้สึกว่าทุกวันนี้ก็มีงานที่เราต้องทำอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าเราไปตั้งใจทำงานหาเงินหาเงินมาลงทุนตามพวก index fund พวกอะไรต่างๆพวกเนี้ยก็เพียงพอแล้วครับทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดใครรู้สึกว่าอยากจะเอาชนะตลาดอยากเป็นอาชีพนักลงทุนเพื่อหาผลตอบแทนส่วนเพิ่มเนี่ยต้องสละเวลาสละความสามารถสละทักษะสละประสบการณ์ทรัพยากรต่างๆ เข้ามาศึกษาครับทุกคนถึงจะสร้างผลตอบแทนที่มันเหนือมากกว่าตลาดได้ ซึ่ง หลายคนคิดแบบนั้นคิดว่ามันง่ายนะครับ สุดท้ายแล้วก็คือหลายๆคนก็พอร์ตแตกหรือว่าลงทุนแล้วก็ขาดทุนไม่ success อยู่ดีนะครับ ดังนั้นถ้าใดๆก็ตามในอดีตลงทุนมาแล้วขาดทุนข้อมูลใดๆก็ตามที่เราเอาเข้ามาแล้วมันตัดสินใจทำเราผิดพลาด ทุกๆไม้ที่เราจดบันทึกแล้วเราเห็นแล้วว่ามันพลาดไปแปลว่าข้อมูลที่เราเอามาวิเคราะห์นะครับเป็น noise ครับทุกคนมันไม่ใช่ fact หรือวิธีการลงทุนเราอาจจะผิดอยู่ ผมก็เลยแนะนำว่าลองกลับมาที่จุดเริ่มต้นก่อนก็ได้ครับไหนๆเริ่มต้นปีใหม่แล้วเนี่ยลองใช้วิธีที่ simple ที่สุด 1 พอร์ต Index บวก DCA ไปเรื่อยๆ กับถ้าเกิดใครอยากเทรดลองใช้เงินจำนวนน้อยแล้วเริ่มต้นเทรดดูครับเพราะว่าถ้าเกิดเทรดเนี่ยผมบอกกับทุกคนได้เลยว่าไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับแล้วคนส่วนใหญ่ด้วยครับที่มักจะแพ้แล้วก็ออกจากตลาดไปครับดังนั้นผมรู้สึกว่าในยุคแบบนี้การเลือกทางที่ดีที่เหมาะสมแล้วรู้จักกรองข้อมูลครับว่าอันไหนคือ fact อันไหนคือ opinion อันไหนคือข้อมูลระยะสั้น อันไหนคือข้อมูลระยะยาวนะครับ แล้วก็เลือกให้เหมาะกับสไตล์การลงทุนเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้แหละครับก็เป็นเรื่องราวที่ผมอยากจะชวนทุกคนคุยแล้วกันนะครับว่าในยุคข้อมูลล้นๆแบบนี้ ทุกคนพร้อมให้ข้อมูลมี input เยอะขนาดนี้ เราจะเลือกจัดการข้อมูลเหล่านั้นอย่างไรนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครไม่แน่ใจนะครับว่าข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเป็น fact หรือเป็น opinion หรือมันเหมาะกับเข้ามาปรับพอร์ตกับเราด้วยจริงๆ ทุกคนลองเข้า Chat GPT เข้า Gemini ก็ได้ครับ แล้วถามเลยครับว่าชุดข้อมูลเหล่านี้ที่เราได้มาอันไหนเป็น fact อันไหนเป็น opinion ครับมันจัดให้ได้นะครับทุกคนแล้วเราก็ลอง follow ตาม AI ดูเนี่ยมันก็ช่วยกรองให้กับเราได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าเกิดใครที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วมีเทคนิค ที่แบบอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆแล้วกันนะครับว่าในยุคที่ข้อมูลมันล้นแบบนี้ ข้อมูลอะไรบ้างที่เราควรอ่านแล้วเก็บมาคิดต่อหรือข้อมูลอะไรที่เราอ่านก็อ่านผ่านๆเอาสนุกเอารอยยิ้มได้สุดท้ายก็delete ลง recycle bin ไปโดยที่เราไม่ต้องสนใจมันนะครับหรือว่าคำหนึ่งที่ผมชอบเปรียบเทียบเลยก็คือเหมือนกับเราเล่นเกมเก็บเลเวลครับแล้วเราได้ของมาเราก็เก็บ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 เนาะพอมาถึงบ้านเราอะไรที่เราไม่ใช้เราก็โยนทิ้งนะครับอะไรมีเทคนิคอะไรบ้างที่ช่วยให้ทุกคนสามารถโยนข้อมูลชุดข้อมูลบางอันทิ้งได้ แล้วชุดข้อมูลไหนที่เก็บเอามาคิดต่อนะครับอยากให้คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อผมจะเป็นไอเดียในการกรองข้อมูลว่าเหมือนกันเพราะว่ายอมรับจริงๆครับว่าข้อมูลมันเยอะจริงๆ แล้วผมเชื่อว่า ก็จะยิ่งเยอะขึ้นไปอีกตาม AI ที่มันเติบโตตามคนที่อยากจะเป็น Content Creator คนที่อยากจะคอมเมนต์การลงทุนผมว่ามัน mass มากขึ้นเรื่อยๆ ก็จะมีไอเดียมีทั้ง bias มีทั้งข้อมูลที่มันอยู่บนโลกออนไลน์มากขึ้น ใครที่กรองข้อมูลที่มันเป็นครีมได้จริงๆ ก็จะได้เปรียบกับตลาดนี้ครับยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสุดท้ายนะครับถ้าใครชอบข้อมูลแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo ให้ด้วยนะครับ ใหม่ FORTUNER LEADER G+ Plus ความคุ้มค่าด้วยฟังก์ชันและระบบความปลอดภัยที่มากขึ้น พร้อมให้สัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศ